สวัสดีครับผมช่องตะลิกตังเตรียมเจ๊งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู แผล นี่นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเสริมรากไปเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา เทียบดูแล้วก็น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์แล้วครับ ผมก็จะมาแกะดูว่า แผลที่ผมทำการเสริมรากไว้ มันได้ชิดกันยังแค่ถ้ามอง ด้วยสายตาประมาณนี้ น่าจะชิดกันดีแล้วครับ ผมก็จะมาแกะออกเพื่ออะไรครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ ผ้าพันแผลหรือ พลาสติกตัวนี้ครับ มามัดแน่น บริเวณนี้เกินไปสมมติว่าลืมแกะออกใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ เนี่ย พลาสติกตรงเนี้ยครับ มันจะไปรัดต้น ถ้าปล่อยไว้นานๆน่ะ ลำต้นมันจะกิ่วไว้นะครับ อันนี้ผมมองว่า โอเคนะครับ กินเป็นเนื้อแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ต้นนี้เป็นต้นกระท่อมเสียบยอด ของต้นกระทุ่มนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการลงปลูกไปเนี่ย ผมไม่ได้ฝังชิดโคน ตรงนี้เลยนะครับชิดโคนของแผลที่ผมทำการ เสียบยอดไป เพื่อป้องกันไม่ให้โคนล้ม สมมติว่าโดนลมแรงๆ อาจจะหลุดออกไปได้ นี่นะครับ แล้วอันนี้จะเป็น ต้นกระท่อมเพาะเมล็ดครับเสริมราก เพื่อต้องการเอารากแก้วไว้ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งคือป้องกันต้นลมต้นอะไรด้วย ถ้าถามว่าเห็นบางคอมเมนต์ เพื่อนสมาชิกที่รับชมวิดีโอเขาบอกว่า เป็นต้นเสียบยอดนะไม่จำเป็นต้อง ผ่าอะไรแต่ที่เนี่ยผมทำตรงนี้ไว้เพื่อต้องการรากแก้วแล้วก็ต้องการตรงนี้เพื่อช่วยรักษาให้ช่วยหาอาหารแล้วก็ช่วยพยุงรักษาลำต้นให้ต้นมันโค่นล้มไปนะครับ เนี่ยครับอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเกรงว่า ต้นที่ผมเอาเสียบยอดเนี่ย สักพักเนี่ยกลัวว่ามันจะตายเพราะว่าราก ระบบรากของมันเนี่ยมันยังไม่ เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก่อนที่ผมจะลงดินผมก็เลยเอาต้นนี้มาเสริม เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ลำต้นตรงสูงดีครับ อันนี้ก็เริ่มแตก ปีเริ่มแตกยอดออกครับผมอาจจะเอาตรงนี้ออกเลย เพื่อ ให้ ยอดปกกิ่งพวกนี้ครับมันโดนมันรับแสงพอได้รับแสงปุ๊บมันก็ใบมันก็จะขยายใหญ่ เห็นไหมครับผมก็จะเอาออกนะครับ เอาออก นะครับผมก็จะเอาออก สำหรับ การเสริมราก ประมาณนี้ก่อนที่ผมเอาลงดินนะผมจะเสริม ทุกต้นเลยนะครับ ที่เป็นต้นเสียบยอดเนี่ยผมจะเสริมใหม่ถ้าผมเอาลงดินปุ๊บผมจะเสริมตรงนี้เลย แต่ผมมาให้ดูต้นที่ผมเอาลงเข่งไว้ นี่นะครับต้นที่ผมเอาลงเข่งไว้ เสียบยอด ต้นเนี่ยจะเป็นวันที่17เมษาที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็สักประมาณ4 เดือนได้4 เดือน 5 เดือนมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้นับใบ เนี่ยครับใบก็กำลังเริ่มแตกนี่ก็ทำการเก็บใบออกแล้วครับ เพื่อให้มันอันนี้ออกเนี่ยครับแผลที่ผมบอกว่า ตอนที่ผมฝังดินนะผมจะพยายามฝังให้มันท่วมตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามันโดนลมแรงๆมันจะโยกมันจะคลอน ปึ๊บแล้วตรงเนี้ยแผลถึงจะชิดไม่ชิดก็ตามครับมันไม่ใช่เนื้อเดียวกัน มันก็อาจจะหลุดไปเลยเนี่ย ตรงนี้ครับ ที่เนี้ยพอถ้าเกิดว่าผมฝัง ชิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าผมเอาต้นเนี่ยลงดินผมฝังชิดผมก็จะทำการ ผ่าตรงนี้ครับ แล้วก็จะเสริมรากลงไป จะเสริมรากตรงนี้ไปต้นนี้ก็อีกสักประมาณสัก สัปดาห์2 สัปดาห์เดี๋ยวผมจะเสริมนะครับเนี่ย ผมจะเสริม ตรงไหนผมจะเอาตรงนี้ครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมเพาะเมล็ดไว้ผมก็จะจัดเลือกลำต้นที่มันเหมาะสม ผมเห็นนะครับ ต้นที่มันสวยๆสักนิดต้นอวบๆแต่กิ่งมัน เรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย พวกเนี้ย เห็นไหมครับต้นมันโค้งๆงอๆเนี่ย ผมจะเอาต้นพวกเนี้ย ผมจะเอามาใส่ประมาณนี้เนี่ยครับเทียบดูเลย ผมก็จะผ่าเนี่ย ผ่าฝากไว้เลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงเวลาแล้วผมก็ต้องฝัง ให้มันสูงกว่าเนี่ยประมาณนี้อยู่แล้วผมก็จะ ผ่าประมาณนี้ครับกะว่าดินตรงเนี้ยเสมอกับ เขาเรียกอะไรนะเสมอกับตอที่ผมเสียบเนี่ยครับ ผมก็จะผ่าประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิด ต้นนี้ผมผ่า ผมเสริมรากมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโออีกครั้งนึงดีกว่าครับส่วนปุ๋ยเนี่ยวันนี้วันที่31กรกฎาคมเนี่ย ผมจะใส่ปุ๋ยยูเรียไปก่อนครับ เนี่ย ใส่ปุ๋ยยูเรียไว้เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่1วันทำงานผม กลัวว่าผมจะ ไม่ได้มีเวลามาใส่ปุ๋ยเพราะว่าผมจะใส่ปุ๋ย ทุกวันที่1กับวันที่15หรือไม่ก็16ครับ ผมจะใส่ปุ๋ยประมาณนี้ ครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ